สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่น้องไลอ้อนได้กลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียนจริงๆนะคะ หลังจากที่ เรียนออนไลน์ทั้งเทอมเลย เทอมหนึ่งเนี่ยคือน้องเรียนออนไลน์ ทั้งเทอมเลยอยู่ที่บ้านนะคะ เหมือนกับเด็กๆแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคน เทอม2นี้เปิดเทอมมาได้2อาทิตย์แล้ว แต่คุณแม่ก็รอดูสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ ก็เพิ่งจะให้น้องได้มาเรียน วันแรก ก็ยังมีน้องๆบางส่วนนะคะ ที่เรียนออนไลน์อยู่ แล้วก็มีบางส่วนที่เลือกที่จะมาที่โรงเรียนนะคะ ส่วนน้องๆที่จะกลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง จะต้องมีใบ รับรองแพทย์นะคะ ตรวจโควิด ของทางคลินิกหรือทางโรงพยาบาลมายื่นให้กับทางโรงเรียนก่อนนะคะ ถึงจะ อนุญาตให้เข้ามาในโรงเรียนนะคะ ตอนนี้น้องก็ขึ้นป.1 แล้วดีใจมากเลย อยากมาโรงเรียนมาก อยากเจอคุณครูคนใหม่ อยากเจอเพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ด้านหน้าทางเข้าของโรงเรียนก็จะมี ตรวจอุณหภูมิ ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ นี่น้องก็จะเดินเข้าทางตึกใต้ตึกแปดเซียน ถ้าน้องๆมีทางเข้าหลายทางนะคะ น้องๆบางคนก็ เข้าทางหน้าโรงเรียน บางคนก็ผู้ปกครองก็ไปส่ง ทางด้านหลังอีกทางนึงนะคะ เป็นทางสุสานนะคะ ก็จะเข้าได้หลายทาง แต่ทุกคนต้องมีป้ายห้อยอยู่ที่หน้าอกนะคะ ว่าได้ตรวจโควิดแล้ว เป็นป้ายที่ทางโรงเรียนออกให้นะคะ ก็ยังมีนักเรียนมาไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบางส่วนเท่านั้นที่กลับมาเรียน วันนี้น้องไลอ้อนก็มา ถึงโรงเรียนประมาณ 7 โมงนิดๆนะคะ ปกติช่วงเวลานี้จะมีเด็กนักเรียนเยอะมากมาซื้อน้ำนมขนมนะคะ ทางด้าน ร้านสวัสดิการทางด้านซ้ายมือ ช่วงนี้ก็เลยจะดูเงียบๆเหงาๆนะคะ น้องๆก็จะเริ่มเข้ามาที่โรงเรียนแล้ว ไลอ้อนดีใจมาก รีบวิ่งไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอพามาส่งน้องไลอ้อนเท่านี้ก่อนนะคะ หน้าโรงเรียน หน้าตึกนะคะ ได้คุณแม่เข้าได้แค่นี้ แล้วคุณแม่ก็จะเดินกลับ ออกไปทางหน้าตึกเหมือนเดิมนะคะ นี่จะเป็นบริเวณ รอบๆโรงเรียน ทางด้านขวามือนี่จะเป็น ตึกของ น้องๆที่เรียน พาณิชย์นะคะ วิทยาลัยสว่างบริบูรณ์ ทางนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของโรงเรียน น้องๆที่เข้ามาก็จะมี จุดตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ฉีด แอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็ยังมีต่ออีกนิดนึงทางด้านขวามือ จะเป็นสนามบาสนะคะ และหน้าโรงเรียนก็จะเป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ ตอนนี้เช้านี้ก็เลยเงียบเลย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ